ผมไม่เคยเรียน MBA นะ แต่นั่นก็ไม่ได้หยุดผมจากการขึ้นมาเป็น CEO บริษัทประกันยักษ์ใหญ่ในอินเดีย อดีตพ่อค้าข้างทางกล่าวไว้ค่ะ กลยุทธ์การจัดการที่เขาได้จากการเป็นพ่อค้าข้างทางคืออะไร ที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จมากกว่าการเรียนในทฤษฎีจากหนังสือธุรกิจเล่มใหญ่ๆ ติดตามได้ที่ episode นี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 1% Solution Podcast ค่ะ ที่จะเอาอาหารฝรั่งที่น่าสนใจมาแปลงเป็นอาหารแบบไทยๆที่ย่อยง่าย ให้คุณนำไปใช้ได้ทันที โดยเชฟพีแพทย์หญิงธนิดาค่ะ วันนี้ค่ะเป็น episode ที่ 17 ค่ะ 3 กลยุทธ์การจัดการจากอดีตพ่อค้าข้างทางจนได้เป็น CEO ค่ะ เทคนิคเลิศๆในวันนี้นะคะ ได้จาก Harvard Business Review เจ้าเก่าค่ะ ชื่อตอนว่า Lessons in Management from Street Vendors ค่ะ อย่างที่เรารู้กันดีนะคะว่าประเทศอินเดียเนี่ยมีประชากรเยอะมาก และคนส่วนใหญ่ก็ยากจนค่ะ ดังนั้นคนที่ขายของข้างทางเนี่ยจึงมีอยู่ทั่วทุกที่เลยค่ะ การแข่งขันก็สูง ไหนจะต้องเอาตัวรอดจากเศรษฐกิจที่ถดถอยหลังโควิดอีก วันนี้ค่ะ Harvard Business Review เนี่ยเขาได้ถอดบทเรียนจากพ่อค้าข้างทางที่ประสบความสำเร็จว่าเขาใช้กลยุทธ์ยังไงถึงเอาตัวรอดได้ในวิกฤตแบบนี้ค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ 3 กลยุทธ์สำคัญค่ะที่เขาใช้เนี่ยก็คือ 1 คือการปรับตัวค่ะ 2 คืออัปเกรดให้ทัน 3 เอาชนะความท้าทายแล้วก็กลับมาให้ได้ค่ะ มาเริ่มที่อันแรกกันเลยค่ะ คือการปรับตัว เขาบอกว่าในอินเดียเนี่ยค่ะมันจะมีขนมนะที่เป็นของกินเล่นคล้ายๆกับกล้วยทอดมันทอดบ้านเราเนี่ยเรียกว่าวาดาพัฟไม่มั่นใจว่าเรียกถูกหรือเปล่านะ คือเป็นมันทอดที่ใส่ไส้ในขนมปังร้อนๆนะคะ แต่พอถึงหน้าร้อนเมื่อไหร่อะค่ะ กิจการวาดาพัฟเนี่ยมันก็จะซบเซาเนาะ เพราะว่าอากาศเนี่ยมันร้อนอยู่แล้วเนี่ยคงจะไม่มีใครอยากออกมานั่งกินมันทอดกับขนมปังเพิ่มความร้อนเข้าไปอีกใช่ไหมคะ แต่ความเด็ดอยู่ที่จะมีพ่อค้าค่ะที่รู้จักปรับตัว ถึงหน้าร้อนเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะเสิร์ฟขนมปังเนี้ยกับน้ำมะนาวให้เย็นชื่นใจกันไปเลยค่ะ แล้วพอหน้าหนาวค่ะก็จะปรับเครื่องดื่มมาเสิร์ฟพร้อมกับชาร้อนๆแทนค่ะ สิ่งที่ได้จากการเรียนรู้อย่างแรกเลยค่ะ ก็คือการสังเกตสิ่งรอบๆตัวว่ามีอะไรเกิดขึ้น และพร้อมที่จะปรับตามทันทีค่ะ คือสิ่งที่ทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ ในฐานะผู้นำอะค่ะที่จำเป็นต้องเผชิญหน้ากับปัญหาและการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเนี่ย สิ่งสำคัญที่ต้องหาให้เจอคือ โอกาสของการเปลี่ยนแปลงนี้คืออะไร แล้วก็ปรับตัวตามไม่ทันค่ะ วิธีที่2นะคะก็คืออัปเกรดให้ทันวิธีแรกคือปรับตัว วิธีที่2คือการอัปเกรดตัวเองให้ทัน เชื่อไหมคะว่าพ่อค้าข้างทางในตลาดของมุมไบหรือนิวเดลีเนี่ยปรับสต็อกตามเทรนด์แบบได้เร็วมากๆเลย ดังนั้นค่ะสมมุติว่าคุณไม่ต้องแปลกใจนะ ถ้าคุณไปตามตลาดพวกนี้แล้วหากางเกงแนวแฟชั่นของดาราที่คุณชอบที่ใส่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วไม่เจอ เพราะว่าเขาปรับเร็วมาก เขาเปลี่ยนเร็วมาก คือสต็อกนั้นคือเอาไปแล้วอะถ้าเทียบกับปัจจุบันนะคะ ที่คุณอยู่ในยุคของ artificial intelligence ก็คือ AI นั่นน่ะ หุ่นยนต์นะ มันจะทำงานแทนเราได้เกือบหมดทุกอย่างละ สิ่งที่น่ากลัวกว่าการเลิกจ้างก็คือการที่ไม่มีงานที่คุณจะทำได้เนี่ยเหลือในตลาดแล้ว พูดอีกแง่หนึ่งก็คือคุณไม่มีทักษะที่ตลาดต้องการค่ะ ดังนั้นเช่นเดียวกันค่ะ เช่นเดียวกับการปรับสต็อกของให้ตรงกับความต้องการของตลาด เราก็จะต้องมีการ upskill หรือ reskill ให้ทักษะของเราเนี่ยยังเป็นที่ต้องการของตลาดด้วยเช่นกันค่ะ มาดูวิธีที่3ค่ะ คือการเอาชนะความท้าทายแล้วก็กลับมาให้ได้ค่ะ หลายๆครั้งค่ะที่อากาศไม่ดีอากาศแย่มากๆเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าข้างทางเขาไม่สามารถตั้งร้านขายของในวันนั้นได้เลยนะ แต่สิ่งที่คุณจะเห็นก็คือวันถัดไปอ่ะพวกเขาจะกลับมาพร้อมกับความพยายามหนักมากๆเนี่ยเพื่อที่จะขายของให้ได้มากที่สุดชดเชยกับวันก่อนๆที่ไม่ได้ตั้งร้านค่ะ ทีนี้จากคุณพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยลองมองย้อนกลับมาดูที่ตัวเองนะ ลองจินตนาการว่าโปรเจกต์ที่คุณทำแบบมาเต็มที่เนี่ย เฮ้ย ปรากฏว่าใกล้ครบกำหนดแล้วยังไปไม่ถึงไหนเลย หรือเพื่อนร่วมโปรเจกต์เนี่ยดันป่วยเนาะ คุณจะทำยังไงคะ จะตีโพยตีพายบ่นนู่นนี่ หรือจะหาทางทำให้งานออกมาได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ สังเกตนะว่าพ่อค้าแม่ค้าข้างทางเนี่ย เขาไม่มีเวลาฟูมฟายหรือบ่นเลยนะคะ ตั้งหน้าตั้งตาทำอยู่กับปัจจุบันและทำออกมาให้ได้ดีที่สุด ดังนั้นค่ะ บทเรียนที่ล้ำค่าในการทำงานของคุณเนี่ย อาจจะไม่ได้มาจากหนังสือหรือตำราเล่มโตนะคะ แต่มาจากประสบการณ์จริงและสิ่งรอบตัวที่สอนเราค่ะ เป็นไงบ้างคะตอนนี้เราได้เรียนรู้กลยุทธ์ทางธุรกิจที่ทำได้จริงถึง3เรื่องเลย พี่คิดว่าเอาไปใช้แค่เรื่องเดียวคุณก็จะเจ๋งขึ้นมากๆแล้วนะคะ สำหรับพีนะ พีจะเอาเรื่องการปรับตัวให้ไวเอาไปใช้ก่อนเลยค่ะ เพราะพี่รู้สึกว่าหลายครั้งที่เราแบบไม่ยอมเปลี่ยนอะไม่ยอมเปลี่ยนตัวเองอะเราก็เลยอาจจะรอดบ้างไม่รอดบ้างนะ แต่พอดูแบบเฮ้ย ดูเขาแบบปรับตามอากาศอะสภาวะแวดล้อมอากาศแล้วมันแบบมัน work อะเพราะฉะนั้นพี่เลยคิดว่า จะพยายามพัฒนาตัวเองด้านการปรับตัวให้ไวเนี่ยแหละค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะจะเอาเรื่องไหนไปใช้บ้าง มาแชร์คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ เรียนรู้ไวใช้ชีวิตเป็นกับ 1% Solution ฟังเรื่องราวดีๆกับพีได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ